วันนี้พาเด็กน้อยมาทำบุญค่ะ ก็สำหรับใครที่ผ่านมาแถวนี้ ผ่านมาเที่ยวแถวเขาคงเขาค้อหรือว่าเที่ยวแล้วเขาไม่รักก็มาทำบุญต่อโชคต่อชะตาที่วัดนี้ได้เลยนะจ๊ะ วัดนี้มีชื่อว่าวัดช้างเผือกจ้า อยู่ฝั่งเส้นขาออกจากเมืองเพชรบูรณ์เด้อ และสมาชิกของเราก็มีน้องน้ำขิง น้องโฟกัส น้องแตงโม และน้องเจนยูค่ะ เด็กๆมีความน่ารักมากเลยค่ะ ขยันทำงานก็เลย วันนี้พี่นาใจดีก็เลยอยากจะพาเด็กมาเที่ยวไหว้พระทำบุญ ที่เห็นเงินที่ถือกันนี่เป็นเงินของน้องๆเลยนะคะ น้องๆไม่ได้ขอพี่นาเลย เพราะว่าน้องๆทุกคนทำงานแล้วก็มีเงินกันทุกคน
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน อธิษฐานด้วย ขอให้หนูอะไร อืม
นี่ละจ้า คนไม่มีลูก เราก็ต้องเลี้ยงหลานไปก่อนนะ แล้วถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะมีลูก โอ้โห อีกนานเลยค่ะ นอกจากที่นี่เขาจะมีให้กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เขายังมีพิพิธภัณฑ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ทบค่ะ เขาก็จะมีการจัดจำลองสถานการณ์ หรือจำลองวิถีชีวิต จำลองการใช้ชีวิตในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของหลวงปู่ทบ ซึ่งท่านได้ไปสร้างบุญสร้างบารมีสร้างวัดที่ไหนมาบ้าง ในส่วนตัวในความคิดของนาคิดว่าการที่พาเด็กมาเที่ยวที่นี่นารู้สึกว่าเขาจะได้แบบเรียนรู้เรื่องศาสนาไปด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการออกแบบศิลปะการตกแต่งสร้างหุ่นจำลองนี่มันเป็นไอเดียให้เด็กได้นำไปต่อยอดได้เลยค่ะ และนอกจากพิพิธภัณฑ์แล้วก็ยังจะมีต้นยางที่แบบอายุ สามร้อย ปี คือมาวัดที่นี่นะคะ คือร่มเย็นมากค่ะ ต้นไม้เยอะอากาศดีบรรยากาศดีเหมาะสำหรับมานั่งเที่ยวพักผ่อนชิลๆได้เลยค่ะ ดีมากค่ะ แล้วก็มีลานกิจกรรมให้เด็กวิ่งเล่นได้กว้างมาก แล้วก็ร่มค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเด็กๆจะผิวดำ และทางด้านหลังวัดนะคะ เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะมี จุดเลี้ยงปลาค่ะ ปลาที่นี่ตัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีน้องเต่าด้วยค่ะ น้องเต่าตัวใหญ่มาก อายุน่าจะหลาย ไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นร้อยปีหรือเปล่า แล้วก็จะมีน้องกระต่ายด้วยนะคะ เขาจะมีการเลี้ยงกระต่ายหลายตัวมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีจุดบริการให้ซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงน้องกระต่ายได้ด้วยค่ะ มาอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็จะพาเด็กน้อยมาทานอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายโดยการเล่นเด้งดึงเด้งดึงจ้า เสริมกำลังขาให้แข็งแรงจ้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ